ช่วง Rich Route สนับสนุนโดย CLC Thailand Center ศูนย์ฝึกอบรมการผลิตและจัดจำหน่าย อุปกรณ์ผลิตอิฐมวลเบาในระบบ CLC BC Block บล็อกมวลเบาสำหรับบ้านเย็น ก่อฉาบด้วยปูนทั่วไปได้ BC Event Rental ผู้นำด้านอุปกรณ์จัดงานให้เช่า อันดับหนึ่งของเมืองไทย BCR Express หนึ่งเดียวในเมืองไทย ขนส่งกระจายสินค้าทั่วประเทศ BC Warehouse พื้นที่โกดังเก็บสินค้ามากกว่า 10,000 ตารางเมตร ในเขตกรุงเทพและปริมณฑล Glory Security ผู้จำหน่ายกล้องวงจรปิด IP Camera แบบไร้สายที่ดูได้ในสมาร์ทโฟน และตัวแทนจำหน่ายผลิตภัณฑ์กาเลตจากประเทศสหรัฐอเมริกา ไทย YouTube หลักสูตรรวยด้วย YouTube Partner หลักสูตรที่จะสอนให้คุณเข้าใจการสร้างรายได้หลักแสนบาทต่อเดือน จากคลิปวิดีโอที่เราสร้างเองง่ายๆ ด้วยโทรศัพท์มือถือเพียงเครื่องเดียว เอ๋สวัสดีค่ะคุณผู้ชม ช่วง Rich Route ท่องเที่ยวสไตล์ธุรกิจไปกับโอโจวันนี้นะคะ เราพาคุณผู้ชมค่ะมาเที่ยวกันที่ JJ Mall ค่ะ อีกแล้วค่ะ JJ Mall มีอะไรเด็ดๆ ตามโอโจมาเลยค่ะ คุณผู้ชมคะสะพรึงมากค่ะ บรรดาแมลงต่างๆค่ะด้วงกว่าง เอ๊ะ แล้วมันคืออะไร จะทำอะไร จะต่อยอดธุรกิจยังไง เพราะนี่คือร้าน Bitter Z ค่ะ ยาเฮ้ย ตัวใหญ่มาก คุณผู้ชมคะ มีแมลงด้วงกว่างอยู่ในกล่องค่ะ แต่มันเหมือนจะแมงทับหรือเปล่า <laughs> ยังไง เอ๊ะ คือแบบ มีราคาที่กล่องด้วยอะ ลักษณะจะแบบ 3,500 บาทค่ะคุณผู้ชม
สนใจด้วงตัวไหนครับผม
อ๋อ พี่ต้นหรือเปล่าคะ
ใช่ครับ
สวัสดีค่ะพี่ต้น
สวัสดีครับ
คุณผู้ชมคะ สิ่งที่เราตามหาอยู่ก็คือเจ้าด้วงตัวน้อย <laughs> แล้วก็เจ้าของร้านค่ะ พี่ต้นคะ เดี๋ยวให้พี่ต้นแนะนำตัวกับท่านผู้ชมนิดนึงค่ะ
ครับผมเอกณรงค์นนทภานะครับเป็นเจ้าของร้าน Beetlez ครับ
โอ้โห พี่ต้นคะ คือโอโจเนี่ยนะ
ครับ
เคยมาเดินที่ JJ Mall หลายครั้งค่ะ แต่ก็เคยแบบมีอยู่ครั้งหนึ่งที่เดินผ่านร้านพี่แล้วบอกว่ามีทั้งชาวไทยชาวต่างชาตินะคะ มาสนใจเจ้าแมลงที่เรียกว่าตัวด้วง
ครับ
นี่ อะไรเป็นแรงบันดาลใจให้พี่ต้นเข้ามาจับธุรกิจตัวนี้คะ
ตอนที่ทำ thesis ครับ
อ๋อ
ปริญญาโทก็ไปดูงานที่ญี่ปุ่น
ค่ะ
ครับก็ไป
อืม
สนใจวัฒนธรรม ก็เลยเอาด้วง กลับมาเมืองไทยเอาด้วงมาเลี้ยงเพาะได้คู่หนึ่ง
อ๋อ คือสนใจวัฒนธรรมญี่ปุ่น
ใช่
แต่ไปได้ด้วงมาเลี้ยง
ครับ
ก็นะ
กลับมาเมืองไทยมาหาด้วงในเมืองไทยเอามาเลี้ยง
ก็คือด้วงนี่คือมาจากที่เมืองไทย
ใช่ครับ
ค่ะ
ก็เอามาเพาะ
ค่ะ
ได้ประมาณ20-30ตัวก็ขายหมดเลย
ก็คือจากได้มาคู่หนึ่งแล้วก็ให้เขาแบบผสมพันธุ์กัน
ครับ
แล้วก็ออกมา 20-30 ตัว
ใช่เป็นตัวอ่อนด้วย
เป็นตัวอ่อน แล้วก็ขายได้ ครั้งแรกนี่ขายได้ตัวละเท่าไหร่คะ
ตัวละ100ครับ
ตัวละ100คือสมัยเด็กๆค่ะ ตอนที่แบบบ้านอยู่แถวว่าต่างจังหวัดนะคะเคยเอาด้วงมาแบบชนกันนะคะ
ครับ
ก็คือได้มาฟรี แล้วก็ไม่เคยคิดจะขายด้วยนะ แต่อันนี้คือมันอยู่ที่สายพันธุ์หรือเปล่าคะ หรือว่ายังไง
ใช่ใช่ครับ
มันมีพันธุ์อะไรบ้างคะ
ตอน ที่น่าสนใจก็จะเป็นด้วงครีมครับ
ด้วงอะไรนะคะ
ด้วงครีม
ครีม
ใช่ครับด้วงครีมคือ stag beetle จะหนีบด้านข้าง
ด้วงครีม อ๋อ
ถ้าหนีบแนวตั้งจะเป็นด้วงกว่าง
โอ้ใช่แล้วค่ะ สมัยเด็กๆนี่คือเป็นแนวตั้งค่ะ ด้วงกว่างที่เอามาแบบกัดกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะดูเป็นผู้หญิงร้ายกาจจังเลยอ่ะอ๋ออันนี้เป็นด้วงครีมหนีบอย่างงี้ด้านข้าง
ครับ ครับ
ค่ะ อันนี้ถ้าบินไปนี่คือไม่เกี่ยวกับโอโจนะคะ แต่ก็รับผิดชอบเองก็ไม่ใช่
ครับ อันนี้จะเป็นด้วงครีมฟันเลื่อยยักษ์ครับ
คุณผู้ชมคะ เราจะมาโอ้คุณพระตัวใหญ่มาก คุณผู้ชมคะ และนี่ก็คือด้วงครีมค่ะ มันดูเหมือนสัตว์โลกล้านปีอ่ะพี่ต้น
ครับ
มันยังไงคะตัวนี้
อันนี้คือต้นสายมาจากฟิลิปปินส์
ฟิลิปปินส์ก็ใกล้ๆบ้านเรานะ
ต้นกำเนิด ใช่ครับเราไปเพาะพันธุ์ที่ญี่ปุ่น นำเข้ามาที่ประเทศไทย
โอ้เสน่ห์ของมันคืออะไรคะ
ครับ ตัวใหญ่ครับ
ตัวใหญ่ขนาดประมาณ
ครับ 102 มิลครับ
102 มิลหรือประมาณเกือบ4
ครับผม
นิ้วเหมือนกันนะคะ
ครับ
ความยาวของมันนะคะ ตัวใหญ่อะแล้วอายุของมันล่ะคะ
เฉลี่ยประมาณ3 ปีครับ
ประมาณ3 ขวบเท่านั้นเอง
ครับ
พอประมาณใกล้3 ขวบ
ใช่
ก็
ก็จะตาย
จะตายพอดีเลย
ครับ
แล้วขนาดตัวนี้คะ อายุประมาณเท่าไหร่คะ จะบินไหมเนี่ย
คือเป็นด้วงจะไม่โตแล้วครับ
อ๋อฮะ
จะโตตอนเป็นตัวอ่อน
จะโตตอนเป็นตัวอ่อน
ใช่คืออันนี้เกิดมาก็คือออกจากดักแด้จะนับหนึ่งใหม่ ก็เพิ่งเกิดได้ประมาณ1
อ๋อฮะ
เดือน
1 เดือนตัวขนาดนี้เลยเหรอคะ
ครับผม
แล้วมันก็จะไม่ไซส์ก็จะไม่ใหญ่ไปกว่านี้
ไม่โตอีกแล้ว
1 เดือนนี้คือเป็นอายุที่กำลังขายเลยใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ครับ
อันนี้ตัวผู้ตัวเมียค่ะ
ตัวผู้ครับตัวเมียจะไม่มีเขา ตัวเมียจะตัวเล็ก
อ๋อ แล้วส่วนใหญ่แล้วราคาที่เราขายเนี่ยค่ะ
ๆครับ
ใครเป็นแบบคนตั้งราคาหรือว่าเป็นความพอใจของเราว่าเราอยากจะขายราคานี้
อ่า อ่า จะ50-50
ค่ะ
คือ ตลาดใหญ่ที่สุดในโลกจะอยู่ที่ญี่ปุ่น
ค่ะ
ครับ
เหมือนกับว่าเขามีราคามาตรฐานคล้ายๆกับว่าเหมือนทองคำอะไรอย่างนี้หรือเปล่าหรือว่าแบบวิ่งขึ้นตามความพอใจของแต่ละยุคแต่ละสมัย
อ่ามัน อ่ามันจะไม่เชิงเหมือนทองคำเป๊ะเพราะว่าด้วงมันจะ
ค่ะ
มีหนึ่งเดียวในโลกคือตัวเดียวจะไม่เหมือนกัน
อ๋อ คือหมายความว่าแบบแต่ละตัวจะไม่ได้เหมือนกัน
ใช่ครับ
จะมี character อย่างงี้
ใช่ บางตัวจะตัวหนาบางตัวจะตัวยาวใหญ่อะไรอย่างเงี้ยครับ
ทั้งๆที่เป็นพันธุ์เดียวกัน
ใช่ครับก็จะไม่เหมือนกัน
อ๋อคุณผู้ชมคะและนั่นก็คือเป็นจุดขายที่ทำให้ราคาเขาจะถูกจะแพงขึ้นอยู่ที่แต่ละตัว
ใช่ ใช่ครับ
ขึ้นอยู่ที่ความภูมิใจหรือว่าความพอใจค่ะว่าเฮ้ยตัวนี้มัน เท่อะเราขายราคานี้
ครับ
นะอย่างตัวนี้เนี่ย กลัวมันบินอะ
ครับมันไม่บินแล้วครับ
<laughs> ไม่บินแล้วเหรอคะ
ครับคือเป็นด้วงเลี้ยงส่วนใหญ่จะไม่บิน
สังงั้นอะไม่บินเนี่ยคุณผู้ชมจะคือเอาไปวางก็อยู่ในนี้
ใช่
อย่างตัวนี้นี่ราคาเท่าไหร่คะ
8,500ครับ
8,500
ครับ
ตัวนี้ 8,500 คุณผู้ชมและในร้านเนี่ยมีตัวไหนราคาแบบ สบายกระเป๋าแบบว่าตัวใหญ่จะเริ่มเลี้ยงอะไรอย่างเงี้ยค่ะแบบว่า
ครับ
นิดนึงอะ
อ่า
มาเป็นพันนี่หายนะเนี่ย
ก็จะเป็นพวกนี้ครับอันนี้1,200
1,200ค่ะราคา
ครับ แล้วก็
ตัวไหนอีก คือตอนนี้มีตังค์อยู่ในกระเป๋าไม่เกิน500 บาทเงี้ยอะ
อ่า ก็จะมี
คุณต้นเลือกไม่ถูกเลยอะ
ตัวนี้ครับเรียกกว่างมองโก
คือเป็นคนไม่มีฐานะ คือหาทั้งร้านเนี่ยแบบ ก็อยากจะ ไม่เกิน500 บาท โอ้โห
ครับเป็นตัวนี้ครับ
ตัวนี้เท่าไหร่คะ
450ครับ
เหลือตังค์กลับบ้าน50 บาทค่ะคุณผู้ชม450 บาทนี่คือพันธุ์อะไรคะ
กว่างมองโกครับ
กว่างมองโกเฮ้ยมาจากมองโกเลยหรือเปล่าอ่ะ
ครับ เป็นด้วงบ้านเราครับแต่ชื่อนักกีตาเขาตั้งไว้
อ๋อนักคีตวิทยาเขาตั้งเอาไว้นะคะเป็น
ใช่ครับ
มองโก
ครับ
ดูมีสัญชาติไฮโซค่ะ แต่จริงๆแล้วอยู่บ้านเราแล้วบ้านเรานี่เจอมากที่จังหวัดอะไรคะ
ถ้าเป็นตัวนี้จะอยู่ทางภาคเหนือ
เป็นด้วงเหนือเจ้า 450 บาท แบบนี้นี่คนนิยมไหมคะ
ไม่เท่าไหร่ไม่เท่าพวกนี้ครับ
ไม่เท่า 8,500
ใช่อย่างนี้จะขายดี
คุณผู้ชมคะแบบนี้จะขายดีค่ะ
ครับ
อุ๊ยแต่มันก็วิธีการเลี้ยงนะคะ พอเห็นแบบนี้แล้วก็ยังงงว่าเขาทานอะไร
ให้กินเยลลี่ครับคือในธรรมชาติจะกินผลไม้สุก
ผลไม้สุก
ยางไม้แต่ว่าในกรุงเทพในเมืองเราจะหาผลไม้ปลอดสารพิษไม่ได้
ค่ะ อ๋อ
ครับก็เลย
แล้วเยลลี่นี่คือไม่มีสารพิษ
ใช่ครับไม่มีสารกันบูดไม่มีสารพิษครับทำมาให้ด้วงโดยเฉพาะ
อ๋อ เยลลี่สำหรับน้องด้วงค่ะคุณผู้ชม คุณผู้ชมคะสองตัวนี้เนี่ยราคาต่างกัน เจ้าตัวนี้ 8,500 เจ้าตัวนี้ 12,000 บาท ถ้าไม่มีฐานะจริงๆก็ไม่ควรนะคะ <laughs> มันต่างกันยังไงคะพี่ต้น
ขนาดต่างกันนะครับตัวนี้102มิล
102 มิลกับ
ตัวนี้103มิล
<laughs> มิลเดียว
ครับ
มิลเดียวเพิ่มราคาแบบ
ครับ
คือแสดงว่าความใหญ่ของเจ้าตัวด้วงครีมเนี่ย
ครับ
มันก็คือมีผลในเรื่องของราคาด้วย
ใช่ครับ
โอ้ย
คือ1 มิลนี่ห่างกันไม่ใช่แค่ความยาวครับคือทั้งตัวก็จะใหญ่ขึ้นไปด้วย
ค่ะ อ๋อคือยาวกว่า1มิลกว้างกว่าอีก1มิล
ใช่
ก็จะทำให้เขาแบบว่าแพงขึ้นแล้ววิธีการจับเขาล่ะคะหมายถึงว่าเวลาเราจะจับเขา
ครับ จับหนึ่งครับ
ไม่ให้เกิดอันตราย
จับขึ้นมาได้เลยครับคือถ้าเขาไม่ยอมก็เสียคน
เขาไม่ยอมก็หักคอเขาอ๋อไม่ใช่นะคะ 8,500 จะหายไป
ครับ
อุ๊ย ตอนแรกค่ะคุณผู้ชมโอโจจะขอจับแต่ตอนนี้เปลี่ยนใจ
ครับ
<laughs> ดูนางดื้อนิดนึง
ใช่
อันนี้คือมีรูปหัวด้วย
ครับ
อารมณ์มันจะเหมือนแบบ สัตว์โลกล้านปีมากเลยค่ะ <laughs> เฮ้ยอย่านะ หน้าตาแบบว่า ดูไร้เดียงสาดูอ่อนต่อโรคไม่ใช่ละ <laughs> คุณผู้ชมคะเดี๋ยวเรามาดูพันธุ์อื่นต่อค่ะ
ครับ จะคล้ายๆกับหุ่นยนต์ครับ
จะคล้ายอ๋อคือมันอาจจะเป็นเสน่ห์ของมันด้วยไหมอะพี่ต้น
ครับใช่ครับ
ว่าแบบ เขาคล้ายหุ่นยนต์น่ะนิดนึงเด็กผู้ชายน่าจะชอบพอพูดถึงแบบว่าคนส่วนใหญ่ที่จะเลี้ยงเจ้าพวกด้วงต่างๆเหล่านี้ค่ะพี่ต้น
ครับ
จะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายหรืออายุประมาณเท่าไหร่คะ
ก็มีคือลูกค้าผมอะมีตั้งแต่เด็กจนถึงแบบ60อัพก็มี
เด็กๆอย่างนี้แล้วเขาจะเอาตังค์จากที่ไหนมาซื้ออะคะ
มาคือเขาพ่อแม่เขาจะให้อยู่แล้ว
อ๋อค่ะก็คือแบบชื่นชอบคือคุณพ่อแม่เขาก็สนับสนุนแล้วก็มาจนถึงวัยรุ่นอย่างเรา
ครับ ใช่ ครับ
17-18 อะไรอย่างเงี้ย
เขาจะคิดว่ามันก็ดีกว่าไปเล่นเกมไป
อ๋อแต่จริงๆก็สอนให้เด็กๆเขารักสัตว์ด้วยเนาะ
อะไรอย่างเงี้ย ครับ
จิตใจอ่อนโยนขึ้น
ใส่ใจสิ่งแวดล้อม ครับผม
คราวนี้เมื่อสักครู่นี้เราก็ได้รู้จักน้องด้วงพันธุ์ด้วงครีมไปแล้ว
ครับ
เดี๋ยวเราจะมาดูการต่อยอดธุรกิจของพี่ต้นบ้าง
ครับ
ค่ะ พี่ต้นคะจุดเริ่มต้นของการที่จะมาเอาน้องด้วงเนี่ยเข้ามาเป็นธุรกิจจุดเริ่มต้นอย่างที่เกริ่นไว้ก็คือว่ามีน้องด้วงมาคู่หนึ่ง แล้วก็เพาะเล่นๆเอามาจับคู่กันนะคะได้ประมาณ
ครับ
20-30 ตัวแต่เป็นด้วงพันธุ์ไทย
ใช่
คราวนี้ทำไมมันถึงกลายมาเป็นธุรกิจที่แบบว่าชาวต่างชาติก็ต้องมาซื้อกับพี่อะคะ
ครับก็คือ ด้วงที่ผมเลือกตั้งแต่แรกเลยอ่ะเป็นด้วงไทยก็จริงแต่ว่าเป็นด้วงที่หายาก
อะค่ะ ก็คือจุดเริ่มต้นคือแบบว่าเอาที่หายากก่อนเลยเอามาลองเล่นดู
ครับ ไม่มีใครมี
ไม่มีใครมี
ใช่ เราก็เลือกเพาะตอนนั้นก็คือผมเป็นคนแรกที่เพาะด้วงครีมหายากได้
โห พอด้วงครีมหายากด้วยตัวเองด้วย
ใช่ ใช่เขาก็เลยเข้ามาซื้อ
ค่ะ
แล้วก็ขายออกไวทีนี้พอมีเงินอยู่ก้อนหนึ่งผมก็เอาไปเปิดเว็บไซต์เลย
เว็บไซต์
ใช่
เริ่มจากเว็บไซต์เลย
ครับ
ค่ะเปิดเว็บไซต์อยู่ประมาณกี่เดือนนะคะ
เปิดเว็บไซต์ประมาณ2-3 ปีครับ
2-3 ปีแล้วคนเริ่มที่จะสนใจในเว็บไซต์นี่ใช้เวลานานไหมคะ
ไม่ครับก็คือเราเป็นด้วงหายากอยู่แล้วคนก็เข้ามารุมซื้ออยู่แล้ว
อ๋อ คือคนเข้ามาในแบบในเว็บไซต์เราเพื่อจะหาไอ้เจ้าด้วงที่มันหายากๆเนี่ยกับพี่ต้น
ครับ
แล้ววันดีคืนดีทำไมถึงมาอยู่ที่ JJ Mall ได้อะคะ
ลูกค้าต้องการให้เราเข้ามาที่จตุจักร
อ๋อ
ครับ เราก็ไปเปิดร้านข้างล่างก่อน
คือ ก็คือลูกค้า request เข้ามาค่ะคุณผู้ชมว่าแบบเฮ้ยคุณต้นคุณต้องมามีหน้าร้านนะเพราะว่าจะได้มาหาดูน้องด้วงเนี่ยกันแบบว่าชัดๆไม่ต้องดูผ่านทางคอมพิวเตอร์นะอยากเห็นตัวจริงแล้วก็มาซื้อได้เลย
ครับ ใช่ ใช่ครับ
ก็เลยมาอยู่ที่นี่
ครับ
ค่ะและผลตอบรับ จากสังคมออนไลน์สู่สังคมออฟไลน์เป็นยังไงบ้างคะ
ยอดขายก็เพิ่มขึ้นเป็นเท่าตัว
อ๋อ
ครับ
ก็คือเพิ่มขึ้นเลยเป็นเท่าตัวเพราะว่านอกจาก
ใช่
อย่างแรกค่ะคุณผู้ชมคือพออยู่ในสังคมออนไลน์เนี่ยคนก็จะเจอรู้จักกันพอสมควรแล้วแล้วหลังจากที่เขามาเห็นภาพในคอมพิวเตอร์หรือว่าหน้าจอคอมแล้วอยากจะเห็นตัวจริงน้องด้วงก็มาสู่สังคมออฟไลน์ทำให้การจับต้องสินค้าเนี่ยมันเกิดได้อย่างเร็วขึ้น
ใช่ครับคือส่วนหนึ่งเพราะว่าด้วงแต่ละตัวไม่เหมือนกันเขาก็อยากที่จะเห็น
นี่คือเสน่ห์ด้วยเนาะ
ครับผม
ก็อยากที่จะเห็นแบบนี้แล้วอย่างแรกเลยที่หลายๆคนที่ชื่นชอบในช่วงของ Rich Route ของเรานะคะนั่นก็คือการต่อยอดธุรกิจพี่ต้นคิดว่าหลังจากนี้จะต่อยอดธุรกิจน้องด้วงนี้ยังไงคะ
อืม คือแผนไว้ว่าอยากจะเป็น museum ครับ
เฮ้ย museum
ครับ
พิพิธภัณฑ์
ใช่
เปิดให้แบบคนเข้าชม
ใช่ครับ
แบบด้วงสายพันธุ์หายาก
ใช่
เจ๋งอ่ะ อันนี้คิดดีค่ะ ยกนิ้วให้
ขอบคุณครับ
<laughs> แล้วน้องด้วงเนี่ย นอกจากคุณต้นจะชอบด้วงแล้ว ลักษณะของแมลงหรืออะไรพวกนี้ใกล้เคียงกันมีตัวไหนบ้างคะที่อยากจะแนะนำ
นอกจากตัวนี้ก็จะมีครีมสายรุ้งนะครับ
ค่ะ อ๋อ คุณผู้ชมคะ คือตอนแรกเนี่ยเราคิดว่าน้องเขาเป็นแมงทับ แต่จริงๆก็คือเป็นด้วงเหมือนกัน
ครับ อันนี้ก็คือมันจะเชื่องด้วย
อ๋อ อันนี้ไม่คีบเรานะ
ไม่ครับ แต่จะเจ็บนิดนึงครับเล็บเขาก็จะคม
อ๋อไม่นิดนะคะ นิดนึงละ
<laughs>
<laughs> ใช้ได้อยู่ค่ะเจ็บนิดนึง
ครับ
คือน้องด้วงพันธุ์นี้ คือตอนแรกโอโจคิดว่าเหมือนแมงทับ คือสีรุ้งใช่ไหมคะ
ครับ
ตัวนี้หายากไหมคะ
เมื่อก่อนหายากเดี๋ยวนี้เพาะพันธุ์กันเยอะมาก
อันนี้ตัวประมาณเท่าไหร่คะ
2,500ครับ ครับ
2,500 บาทอย่างฉันไม่สามารถ
ครับ
2,500 แต่มันสวยอะค่ะ ก็คือจริงๆแล้วเวลาเราไปเลี้ยงที่บ้านเนี่ย เลี้ยงในตู้ปลาหรือว่าเลี้ยงในโหลหรือยังไงคะ
จะเลี้ยงในกล่องแบบเนี้ยครับ
เลี้ยงในกล่องแบบนี้เลย
ก็จะใช่จะประหยัดพื้นที่ด้วย
แล้วเขาไม่ต้องแบบมีจ็อกกิ้งตอนเช้าหรือไม่ต้องนะคะ
ไม่ต้องครับผมคืออยู่เฉยๆดีกว่า
ไม่ต้อง
เดินเดินมากก็จะเสียพลังงานครับ
ดิฉันเจ็บนิดนึง อยู่เฉยๆดีกว่าไม่ควรให้น้องเขาจ็อกกิ้งนะคะอ่ะเลี้ยงในกล่องแบบนี้
ครับผม ใช่
ค่ะ แล้วมีสายพันธุ์ไหนที่คุณต้นอยากจะให้คุณผู้ชมทางบ้านได้เห็นบ้างคะ คุณผู้ชมคะ การต่อยอดธุรกิจในช่วง Rich Route นะคะ อย่างวันนี้เนี่ยเราก็ได้ไอเดียเก๋ๆนะคะ จากคุณต้น ไม่น่าเชื่อค่ะว่าน้องด้วงที่เราเห็นดูเหมือนกับว่า เฮ้ย แถวบ้านเราก็มี แต่สามารถมาต่อยอดธุรกิจกับสายพันธุ์หายากที่เขาสามารถเพาะพันธุ์เอง อย่างแรกก็คือความชอบแน่นอนค่ะ ก็คือตอนนี้ <laughs> ชอบมาก แต่เอาไว้ออกจากนิ้วไม่ได้ แสดงว่าตัวนี้ซนน่ะ ใช่ไหม
เขาจะเกาะไว้ ป้องกันตัวเขานะครับ
อ๋อ ป้องกันตัว
ใช่
พอพูดถึงเรื่องการป้องกันตัว เขาจะมีวิธีการแบบป้องกันตัวเองจากศัตรูยังไงคะ
ครับถ้าเป็นพันธุ์เนี้ยสู้ใครไม่ได้ก็จะเกาะให้แน่น เพื่อไม่
อย่านะ
ให้ใช่
อย่าทำร้ายฉันเกาะ
ครับ
แปะ
ถ้าเป็นอย่างนี้ก็จะหนีบ
ถ้าเป็นด้วงครีมก็คือแบบ อย่าเข้ามานะแบบอย่างนี้นะ
ครับ
แล้วมีสายพันธุ์ไหนอีกคะ
ก็จะเป็นครีมทองครับผม
ครีมทอง คุณผู้ชมคะและนี่ก็คือด้วงครีมทองทานทานไม่เห็นสีทองเลยอ่ะทำไมมันเป็นสีนี้อะคะ
ครับ ออกเหลืองๆครับคือถ้าแสงสว่างมากๆจะเป็นสีทอง
อ๋อนี่คือเหลือง อ๋อ นั่นคือแบบเคล็ดลับในการเลี้ยงเจ้าพันธุ์นี้
ครับ ครับแต่ถ้าแบบมืดๆก็จะเป็นสีดำ
อันนี้เป็นพรางตัวของเขาหรือเปล่าคะ
ใช่ครับเป็นวิธีพรางตัวครับ
เป็นวิธีพรางตัวถ้าเกิดอยู่ <laughs> ถ้าเกิดอยู่ในที่มืดเขาก็จะแบบดำๆค่ะแล้วอยู่ในที่สว่างเขาก็จะสีออกเหลืองๆจนแบบมีประกายเหมือนสีทอง
อันนี้เป็นตัวเมียครับ
อันนี้ตัวเมีย
ครับผม
อันนี้ตัวผู้
ใช่
หน้าตาก็เหมือนสัตว์โลกล้านปีเหมือนเดิมอะค่ะคุณผู้ชม <laughs> น่ารักนะคะน่ารักในสไตล์ของคนที่เขาชอบ อันนี้ตัวนี้เท่าไหร่อะคะ
4,500ครับ
4,500 มีอยู่500 บาทถามว่าซื้อได้ไหมไม่ได้เก็บตังค์ด่วน
ครับ
นะคะ แล้วส่วนใหญ่แล้วเวลาน้องๆผู้ชายเขาซื้อไปเลี้ยงนี่เขาเอาไว้ที่ไหนกันนะคะในห้องนอนหรือว่าในห้องนั่งเล่นหรืออะไรยังไงคะ
บางคนก็ไว้ในห้องนั่งเล่นครับ
ค่ะเหมือนแบบ
ถ้า
เป็นของโชว์เหมือนตู้ปลาอะไรอย่างนี้
ครับ ในห้องนอนไม่แนะนำให้เลี้ยง
อ้าวทำไมอะคะ
ก็บางทีอาจจะมีเชื้อโรคอะไรอย่างเงี้ยได้
อ๋ออาจจะมีเชื้อโรค
ครับ
จากตัวเขาเอง
จากตัวเขาเองหรือว่าจากคนเพราะว่า อย่างพวกไรฝุ่นอย่างเงี้ยครับตามเบาะตามอะไรเงี้ยก็จะมีเขาจะเข้าไปหาด้วง
อืมเป็นอย่างนี้นี่เองคือแบบ
ครับ
ฉันก็ไม่ควรจะอยู่กับด้วงเพราะฉันอาจจะมีเชื้อโรค
อ่า
ทำให้น้องด้วงตายได้พอพูดถึงอ้าวแล้วถ้าเกิดเราซื้อไป
ครับ
8,500 หรือว่า 15,000 อย่างเงี้ยแล้ว ตายทำไงคะเนี่ย
ก็เอาไปสตาร์ฟ ครับ
ดูตกใจ คือนะวันนี้มูลค่า 4,500 แต่ถ้าตายไปจะราคามาเท่าไหร่คะสตาร์ทแล้ว
ถ้าเป็นด้วงแบบว่าหายากๆก็จะราคาขึ้นไปอีก
<laughs> คุณผู้ชมคะและนี่แหละค่ะคือการต่อยอดธุรกิจคือติ้งไอเดียขึ้นมาเลยค่ะว่านอกจากสมมติว่าเราซื้อเขามาในราคา 5,000 แล้วตอนนี้เกิดสมมติว่าหนึ่งเขาตายแล้วราคามันขึ้น
ครับ
มันก็จะแพงขึ้นไปตามยุคตามสมัย
ใช่ครับ สมมุติว่าสูญพันธุ์ไปแล้วอย่างเงี้ยครับแล้วเรายัง้เก็บตัวนั้นได้ยังเก็บไว้อยู่
โอ ค่ะ
มันก็จะมีราคาณเวลานั้นครับ
คุณผู้ชมและนี่มันคือเสน่ห์อย่างหนึ่งในการทำธุรกิจน้องด้วงนี้เลยอะค่ะ คุณต้นคะตอนนี้โอโจแบบรู้สึกแบบไอเดียพลุ่งพล่านมากเลยนะคะเพราะว่าไม่น่าเชื่อว่าด้วงกว่างหรือด้วงที่อยู่ในบ้านเราก็ดีนะคะมันสามารถทำให้เป็นธุรกิจได้ขนาดนี้คุณต้นอยากจะฝากอะไรถึงน้องๆที่ดูทางบ้านหรือว่าคุณผู้ชมที่อยากจะทำธุรกิจอะค่ะ
ครับก็อยากให้เลือกทำในสิ่งที่ชอบอะครับเพราะว่าการทำในสิ่งที่ชอบหรือเรารักเนี่ยมันก็เหมือนกับเราไม่ได้ทำงาน
อ๋อ
มันก็เหมือนกับเราทำกับสิ่งที่เรารักไปตลอดเราก็จะไม่เหนื่อยอยากอยู่กับมันแล้วก็จะทำได้ดีด้วย ครับผม
นั่นเองค่ะ
ครับ
คือพอเราแบบรักในสิ่งไหนก็อยากอยู่กับเขา ก็เอาไอ้ความรักของเราเนี่ยแหละค่ะมาทำธุรกิจ แล้วก็ทำให้เหมือนกับมีแรงบันดาลใจในการสู้ในการทำงานต่อไปเนาะ
ครับผม
ขอบคุณคุณต้นมากๆค่ะ แต่ก่อนจากกันไปนะคะ อยากให้คุณต้นฝากถึงคุณผู้ชมทางบ้านค่ะ ว่าถ้าจะมาร้านนี้มาได้ยังไงคะ
เจเจมอห้อง S289 กับ S290 นะครับ ชั้น 2 ใกล้ฟู้ดคอร์ท
ค่ะ
เบอร์โทรศัพท์ติดต่อก็
อ๋อ
0863195159 ครับ
แอบเมมนะคะเดี๋ยวแอบโทรมาจีบ
ครับ แล้วก็เว็บไซต์ beetlez.com
ค่ะ ค่ะ
ครับ
คือทางเว็บไซต์เนี่ยนะคะก็สามารถอัปเดตได้บ่อยๆเลยนะคะสำหรับคุณผู้ชมทางบ้านก็อยากจะดูสายพันธุ์ใหม่ๆอยากจะดูเรื่องราวดีๆเกี่ยวกับน้องด้วงมีความรู้ในเว็บไซต์ด้วยขออีกทีค่ะ
เว็บไซต์ beetlez.com ครับ
ค่ะก็สามารถเจอเรื่องราวดีๆกับน้องด้วงได้นะคะคุณต้นคะ คุณผู้ชมทางบ้านแอบสอบถามมาค่ะว่าถ้าเป็นผู้ชมที่ชมรายการ Life and Real ในช่วง Rich Route นะคะมาซื้อน้องด้วงที่ร้านคุณต้นมีโปรโมชั่นอะไรบ้างคะ
ถ้าซื้อเฉพาะด้วงนะครับ ก็ลด
ค่ะ
10%
น้องด้วงลด 10% นะถ้าบอกว่ามาจากช่วง Rich Route
ครับผม
นะคะลด 10% ค่ะเยอะค่ะเยอะ <laughs> วันนี้นะคะก็ต้องขอขอบคุณคุณต้นค่ะกับแรงบันดาลใจดีๆนะคะในการต่อยอดธุรกิจสำหรับช่วง Rich Route ท่องเที่ยวสไตล์ธุรกิจไปกับโอโจนะคะก็ต้องลาไปก่อนคุณผู้ชมเดี๋ยวขอไปจับน้องด้วงเล่นกันนะคะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ